O E A U E A U E U E A U E A O A I A I O U A I A U E A U E A.
แล้วมันเหมือนต้องดูผ่านกล้อง เมาตามาก ดูผ่านกล้องแล้วมึนตามาก ใช่เห็นกล้องแล้ว กลับมาก็ไม่ทันแล้วด้วย
どんぐりをたどってもつきません。森の小さなレストラン。
มาแล้วค่ะ เมนูโอวัลตินเฟล็กซ์น่ากินมากเลยอ่ะ ขนมปังแผ่นโรยโอวัลตินเฟล็กค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือขนมปังกลมโรยโอวัลตินเฟล็กค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ น่ากินมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อเมนูเด็ดของร้านนี้นี่คือเมนูอะไรเหรอคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องเป็นขนมปังกลมโรยโอวัลตินเฟกแล้วก็ขนมปังแผ่นปิ้งโรยโอวัลตินเฟกค่ะ
ก็คือเป็นเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ มาทุกโต๊ะสั่งทุกโต๊ะทั้งหน้าร้านแล้วก็เดลิเวอรี่เลยค่ะ
แล้วมีเมนูน้ำหรือเมนูอะไรไหมคะ ที่เกี่ยวกับโอวัลตินเฟล็ก
มีค่ะ น้ำสองอย่างที่ขายดีนะคะ ก็จะเป็นโอวัลตินปั่นโรยโอวัลตินเฟกแล้วก็ White Malt ปั่นโรยโอวัลตินเฟกค่ะ
อืม
ที่ขายดีตอนนี้
ขอบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้เด็ดจริงนะคะ เพื่อนๆที่มีร้านอยู่สามารถนำไปทำตามได้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ท้ายแล้วนี่อ้วนกิ่งเพชร โอ้ยแก้วใหญ่อยู่นะ ดูมันแบบน่ากินอ่ะ แบบไอ้เต้านมอ่ะ เออ อันนี้เรียกว่า white malt นมสดปั่นเฟลกครับผม ส่วนอันนี้โอวัลตินนมสดปั่นเฟลกอืมก็คือเป็นปั่นทั้งหลังเลย เดี๋ยวเราลอง white malt ดีกว่า ร้านนี้เป็นร้านแรกที่มี white malt ชอบมากเลยอ่ะเออ อร่อยอ่ะอันนี้เป็นโอวัลตินเฟล็กซ์อืม แต่เป็นปั่นด้วยนะ ร้านอื่นแบบ ไม่ได้ปั่น อืม
ละเอียดมากอ่ะ
ใช่เขาทำออกมาดีนะ ไม่หวานเลย อร่อย อร่อยเหมือนกันเลย ให้แบบให้คะแนนเท่าๆกันเลยอ่ะ มันแบบเข้ากันดีมากนะ อืม เนี่ย การตามหาของเราอ่ะก็จบแล้ววันเนี้ย
Stop. I want it, I got it. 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 I want
I think I'll take my chances. I think I'll make my move. If it blows up in my face, at least I tried with you. It's like
เราก็ต้องค่อยๆปิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆให้มันแบบกรอบลูกค้าเหมือนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องปิ้งนาน แต่เราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่าถ้าไม่ปิ้งนานมันจะไม่กรอบข้างนอกนะ มันแบบต้องใช้เวลาเหมือนอบขนมต้องใช้เวลา อันนี้ปิ้งก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันค่ะ แล้วไฟแรงก็ไม่อร่อย ไฟแรงหนึ่งไหม้สองไม่กรอบ สีเปลี่ยนแต่ว่าขนมปังไม่กรอบแน่นอน ช่วงที่เราเริ่มพัฒนาเมนูที่ร้านนะคะคือช่วงที่เราเรียนมหาลัย ช่วงที่เราแบบเหมือนออกไปเจอข้างนอกและเรารู้ว่าข้างนอกร้านต่างๆเนี่ยมีเมนูอะไรแปลกๆบ้าง เราก็เริ่มที่จะเอามาประยุกต์ทำเราจะเริ่มจากทำร้านเนี่ยให้บูมขึ้นมาก่อน แล้วเราก็อาจจะขยายสาขาเพิ่มขึ้นที่โซเชียลเข้ามาช่วยนะคะ เวลาที่มีคลิปมีเพจต่างๆรีวิวให้เราก็จะบูมขึ้นมาช่วงหนึ่ง
ไม่ชิมเลย โอ้นมสดเขาแบบว่าเข้มข้นหวานมันกำลังดีบอกอันนี้เอกลักษณ์ของร้าน
อร่อยคุณไม่หวานมาก
ก็ใช่สิก็ฉันถึงเล่นไง
กรอบนอกนุ่มในและข้างในเนยทะลักพอเขาราดนมข้างนอกเนี่ยข้างในมีเนยด้วยอร่อย
น่านมมาก
มันเข้มข้น หอม สดใหม่จริงๆคุณผู้ชม ต้องมาลองแล้วล่ะ จริงๆนะขอบอก อืม
อืม
อร่อย
อร่อยอ่ะ
นะฮะ เฮ้ยอันนี้อร่อยนะผมชอบนะ
ท้าชงท้าชิม challenge
ว้าว นี่เลยค่ะ ขนมปังก้อนราดด้วย white malt และราดด้วยโอวัลตินนะคะ เมนูขายดีของร้านอ้วนกิ่งเพชรที่สเตเดียมวันค่ะ
อร่อยมากครับ แต่ถ้ากินให้ฟินสุดๆ ต้องกินคู่กับนี่เลยครับ โอวัลตินมอคค่าลาวาซอสโอวัลตินเข้มเข้มอร่อยเด็ด พี่โอครับ ผมขอสองแก้วเลยครับ
นี่เลยโอวัลตินมอคค่าลาวาสำหรับน้องวิวีและน้องปาล์มค่ะ
อืมอร่อยสุดๆ ชงอร่อยแบบนี้ งั้นผมขอท้า challenge ให้พี่โอและน้องวีวีชงโอวัลตินมอคค่าลาวาให้อร่อยสวยและเร็วกว่าที่น้องนาราทำไว้ รับคำท้าไหมครับ
สบายมากเลยจ้า
เราต้องมาเปิดแผ่นป้ายเพื่อเลือกอุปกรณ์ในการชงก่อนครับหนึ่ง สอง สามเลือกเบอร์ไหนดีครับ เบอร์ไหนดี เบอร์ไหนดี
เบอร์สองค่ะ
เบอร์สองนะครับ เป็นเป็น ครับเอาเร็ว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  แล้วเวลาที่ทำไปได้ก็คือ สามสิบหก วินาที challenge ไม่สำเร็จครับ
โอวัลตินมอคค่าลาวาหอมด้วยมอลต์ช็อกโกแลตแถมยังมีซอสโอวัลตินไหลเป็นลาวาอย่างนี้ฟินสุดๆเลยค่ะ
และคนต่อไปที่จะท้า challenge คือ
พี่ปออันนบค่ะ มาดูกันว่าหนุ่มเอวสถานฟ้าจะชนะเวลาวิวีได้ไหม
แล้วครั้งหน้ามาลุ้นกันว่าจะ challenge สำเร็จไหม เย้
โอวัลตินท้าลองสองเมนูอร่อยสุดฟิน